แจ้งข่าวแจ้งข่าวเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่มีกระแสสังคมเกินที่จะต้านไหวสำหรับคดีน้องชมพู่ เพราะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวน้องชมพู่เองหรือแม้แต่ครอบครัวลุงพล และชาวบ้านที่ตำรวจเรียกสอบสวน ล่าสุดสังคมส่วนใหญ่มองว่าอยากให้นำเสนอให้น้อยลง เพราะแต่ละวันคดีแทบไม่คืบหน้า แต่กลับกลายเป็นไปตามติดชีวิตคนในหมู่บ้านแทน ล่าสุดมีข่าวลือหนาหูออกมาว่า ทีมนักข่าวช่องดังได้ถอนทีมจากหมู่บ้านกกอกกลับกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือเรื่องนี้ใกล้จบแล้ว หรือว่านักข่าวถอยทีมกลับเพราะรู้ว่าหาคนผิดไม่ได้ หรือออกหมายจับค่อยมาทำข่าวน้องชมพู่ใหม่ อย่างไรก็ตาม หากไม่มีการเสนอข่าวเลย ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร เพราะแว่วๆว่าเร็วๆนี้ตำรวจจะออกมาแถลงการบางอย่าง ข่าวจะเป็นอย่างไรนั้นจะจบแบบไหนก็ต้องไปตามลุ้นกันต่อไป หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ